ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ สิบโมงกับ สามสิบแปด นาทีนะครับ คู่แรกที่จะลงในเวลา สิบเอ็ด โมงเนี่ยยังไม่ลงทำการแข่งขันนะครับ ระหว่างเอ่อวอลลิงตันโฟนิกนะครับจะเจอกับนิวคาสเซิลเจ็ตนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับ แล้วเปิดมาเจอคลิปนี้ก่อนเนี่ยก็สามารถไปดูคู่ สิบเอ็ด โมงได้ที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ผมลงไว้ให้แล้วนะครับ <coughs> ทีนี้ วันนี้มันมี สาม คู่นะครับ มีรอบ สิบเอ็ด โมง รอบบ่ายโมง แล้วก็รอบบ่ายสาม สามสิบห้านะครับ ก็ มุมมองผมผมมองว่าไอ้คู่ที่สองบ่ายโมงเนี่ย บอลสกอร์มันมันน่าจะยิงกันยากนะครับ มันน่าจะยิงกันยากแล้วก็ อาจจะยิงน้อย แล้วก็อาจจะครึ่งแรกไม่ยิง <laughs> อะไรทรงเนี้ยนะครับ ซึ่งผมข้ามนะครับ ผมข้าม ผมไปที่คู่เย็นเลยครับ ในคู่ บ่ายสาม สามสิบห้านะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างซิดนีย์ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของเมลเบิร์นวิกตอรี่นะครับ ก็ราคาเนี่ยถึงแม้ว่าคู่นี้ จากที่เจ้าบ้านเป็นต่อปบวกสิบครึ่งลบห้าตอนนี้ลงมาเหลือเสมอลบสิบ สองฝั่งแล้ว ก็เรียกได้ว่ามันถ้าเรามองดีๆเนี่ย ในมุมมองผมผมก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นบอลที่สูสี มันเป็นบอลที่พร้อมลุยพร้อมแลกพร้อมบวกกันอยู่แล้ว เพราะงั้นโอกาสเกิดสกอร์มันมันน่าจะไม่ยากละคู่นี้ แล้วที่สำคัญเนี่ยศักยภาพของซิดนีย์ เอฟ ซี กับเมลเบิร์นวิกเนี่ย เพียงเสี้ยววินาทีมันก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ เพราะงั้นคู่นี้ผมมองว่า มีสกอร์ไม่น่าจะจบ ศูนย์ศูนย์ นะครับ <laughs> ไม่น่าจะจบ ศูนย์ศูนย์ พอไม่จบ ศูนย์ศูนย์ วิธีวิเคราะห์ของผมเนี่ยมันก็มองว่าอพอพอฟุตบอลมีสกอร์ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ละ ห้าสิบ แรกมันจะมาอยู่ใน สี่สิบห้า นาทีแรกไหม หรือมันจะไปอยู่ใน สี่สิบห้า นาทีหลังไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้ มันก็พอจะอ้างอิงได้กับสกอร์ตรงเนี้ย ซึ่ง ศูนย์ศูนย์ เนี่ยมันจ่ายสูงถึง ยี่สิบสอง นะครับจ่ายสูงถึง ยี่สิบสอง แล้วก็ correct score ในสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เนี่ย กับสกอร์ สองหนึ่ง เนี่ย มันจ่ายค่อนข้างต่ำนะในบรรดา rate เห็นไหม เพราะงั้นคู่นี้ดูแล้วมันน่าจะจบ ศูนย์ศูนย์ ยากนะครับ แล้วก็โอกาสที่ทั้งสองฝั่งจะยิงได้เนี่ยมีโอกาสสูงด้วยเห็นไหม ประมาณนี้ถ้ามองถ้ามองในมุมมองผมนะ แล้วก็ ราคาพู หนึ่ง เอ็กซ์ สอง หรือ fixed odds ของครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ย มันก็ค่อนข้าง ให้น้ำหนักว่าน่าจะมีสกอร์นะครับ น่าจะมีสกอร์ ทีนี้ ถ้าไปดูกันใน double chance การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ย ดูดิ สูสีพร้อมมาพร้อมไปพร้อมแลกพร้อมบวก พร้อมแจกพร้อมจ่ายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหมเรท หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าสาม นะครับ แล้วก็การไม่เสียประตูนะครับ เนี่ย อ่า ก็ดูการจ่ายสิ บอลหน้าเสมอไม่ต่อลูกอะ่ะ แต่ว่าดูการจ่ายดิ เจ้าบ้านจะไม่เสียประตูอะ จ่ายสูงถึง สี่จุดเก้า แล้วก็ทีมเยือนจะไม่เสียประตูอะ จ่ายสูงถึง สี่จุดเจ็ดห้า แล้วโอกาสในการที่เจ้าบ้านจะเสียประตู ทีมเยือนจะเสียประตูเนี่ย มันจ่ายค่อนข้าง หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ อะ ใกล้ๆนะครับ อ่า ใกล้ๆอะ ใช่ไหม ก็แสดงว่าคู่เนี้ยผมว่าไม่ศูนย์ศูนย์ละอย่างแรกนะครับ no ศูนย์ศูนย์ อ่า พอ no ศูนย์ศูนย์ ปุ๊บ อันนี้ผมเขียนเป็นผังให้ชัดเจนเลยนะ พอ ศูนย์ศูนย์ ปุ๊บเนี่ย ไม่ มันโอกาสไม่เกิดเนี่ย โอกาสที่มันจะมาใน สี่สิบห้า นาทีนะครับ หรือ เก้าสิบ นาทีเนี่ย มัน มันก็มีละ ครึ่งครึ่งเนี่ยมีโอกาสละ ใช่ไหม เหมือนโยนหัวก้อยละนะ อืม แต่ว่าดูแล้ว ผมว่ามันยิงได้ทั้งสองฝั่งว่ะ วันเนี้ยนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของนักลงทุนอยู่ที่ซิดนีย์เนี่ย สี่สิบสอง อยู่ที่เมลเบิร์นวิก ห้าสิบแปด นะครับ เอ่อ ราคาสูงแรกเนี่ย เปิดมาค่อนข้างต่ำกว่าคู่แรกอีก เห็นไหม ลูก ห้าสอง เองนะครับ <laughs> ลูก ห้าสอง เอง แต่ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังไม่น่าจะยิงเร็วนะ ยังพอดึงไปได้นะครับ ยังพอดึงไปได้ ผมมองว่า เอ่อ สูงแรก เอช ที เนี่ย คู่เนี้ยยัง ยังไม่ให้ ยังไม่ให้ต่อเกินลูกนะ เออ ก็คือยังอยู่ในกฎเกณฑ์ ยังไม่อยู่นอกกรอบนะ คู่นี้ ลูกครึ่งควบ แล้วก็ครึ่งลูกนะครับ อ่า ผมให้อยู่ทรงนี้นะ แล้วก็ถ้าสูงแรกไม่มาคู่นี้ย้ำหลังทันทีนะครับ ดูเดสกอร์ย้ำหลังเนี่ย มันดูมันเนี่ย มันเปิดมาสามลูกควบลบห้านะ สามลูกบวกสิบนะ <laughs> คือผมว่าไปไม่ถึงครึ่งหลังล็อก ครึ่งแรกมันก็ยิงอ่ะ ลุ้นแค่ว่าให้มันยิงช้าหน่อยอ่ะ นะ ให้มันยิงช้าหน่อยอ่ะ ย้ำหลังทันทีเนี่ย ขออยู่ที่เนี่ย เอาไว้ให้แพงสุดเลยครับ คือลูกครึ่งควบสอง ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ครึ่งควบนะ ใช่ไหม โดยที่มันเป็นชุดแรก ชุดที่สอง สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ย้ำทันที แต่เป็นนักตบนะครับ นักตบ ตบซับ <laughs> เราไม่รู้นะ ก็จะไปรอที่ราคาหนึ่งลูก ครึ่งควบ แล้วก็ครึ่งลูก อ่า อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะ แต่ผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสเกิดสูงแรก แล้วสูงแรกไม่มาก็โอกาสย้ำหลังทันทีครับ ยังมองว่าคู่นี้สกอร์มัน มันน่าจะอยู่สองบวกบวกนะครับ มันน่าจะอยู่สองบวกบวกนะ ทีนี้ ขอไปดูที่สถิติ สถิติการเจอกันนะโคตรสวยเลยเพื่อนๆอ่าโคตรสวยเลยนะครับ เจอกันทั้งหมดสิบครั้งออกสูงแรกไปเก้าครั้งนะครับเก้าครั้งเลยนะแล้ว ไอ้ครั้งเดียวที่ไม่ออกสูงแรกอะไปจบเกมมันก็มีสองเม็ด ซึ่งบอลสกอร์เนี่ยเราก็พยายามต้องต้องแบบใช้ บทวิเคราะห์ของเราอะนะคือการวิเคราะห์ของเราอะให้มันมีโอกาสที่จะเกิดสองประตูอย่างต่ำเพราะว่าเพราะว่าอะไรทำไมต้องพยายามมองให้มัน ให้มันถูกใจเราให้มันเกินสองประตูเพราะว่า ถ้าครึ่งแรกไม่มาก็นี่ไง ย้ำหลังทันทีปุ๊บเนี่ยถ้ามีสองเม็ดยังไงก็บวกใช่ไหมยังไงก็กินใช่ไหม อ่าทีนี้ ถ้าไปดู การเจอกันของซิดนีย์กับเมลเบิร์นวิกเนี่ย สกอร์มันค่อนข้าง run ดีอ่ะ <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมมีจบ หนึ่งศูนย์ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าบ้านเอซิดนีย์ เอฟ ซี เป็นเจ้าบ้านน่ะชนะ หนึ่งศูนย์ นะอยู่สองเกมนะครับ แต่ไอ้สองเกมที่ว่าแล้วก็ยิงเม็ดเดียวเนี่ยมันยังอยู่ในสูงแรกนะ มันยังอยู่ในสูงแรกนะครับแล้วถ้า ดูสกอร์โอ้โหมันสวยจริงๆอ่ะดูเพื่อนๆเนี่ย นะ ถือว่าคู่นี้เป็นบอลสกอร์ที่สวยอีกคู่หนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูลักษณะของทั้งคู่นะครับลักษณะของทั้งคู่เนี่ยโอ้โหสกอร์นี่ อย่างงาม <laughs> ซิดนีย์เจ้าบ้านเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าพร้อมมาพร้อมแจกพร้อมแลกจริงๆนะครับ มีนัดเดียวอ่ะที่เสียเม็ดเดียวก็คือนัดที่บุกไปแพ้โอ๊กแลนด์น้องใหม่นะครับ นอกนั้นเนี่ยไม่มีเลยครับมีการันตีที่สามเม็ดขึ้นเลยอ่ะสำหรับซิดนีย์นะ ไม่ว่าจะเจอใครหน้าไหนแข็งไม่แข็งก็ตามเจอมาหมดแล้วนะครับ แล้ววันนี้ บุกมาเป็นทีมเยือนด้วยนะครับบุกมาเป็นทีมอ่าเป็นเจ้าบ้านโทษทีซิดนีย์เป็นเจ้าบ้านด้วยเพราะงั้นผมดูการเป็นเจ้าบ้านของซิดนีย์ มันยิงตลอดอะนะเออในขณะที่ไอเมลเบิร์นวิกเนี่ยโอ้โห ยิงทุกเกมนะครับอืมไม่ยิงอยู่นัดที่เจอกับเวลลิงตันโฟนิกวันนั้นสนามกลางนะครับ แล้วก็เจอกับเซนทรัลโคลสนะนอกนั้นเนี่ยก็ยิงกระจัดกระจายเหลือเกินนะครับ ทีนี้ถามว่าความมุ่งมั่นในเกมวันนี้ เมลเบิร์นวิกวันนี้ ถ้าสามารถชนะได้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะจากสิบเจ็ดไปเป็นยี่สิบนะครับ จากสิบเจ็ดไปเป็นยี่สิบ ส่วนซิดนีย์ มีแค่สิบแต้มก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีนะครับ ซิดนีย์ สามเกมในบ้านนี่แพ้ไปสองและชนะหนึ่งนะครับ ในขณะที่เมลเบิร์นวิกนะครับเกมนอกบ้านเนี่ยสี่เกมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะแต่ว่าอย่างว่าบอลออสเตรเลียเอลีกผมก็บอกแล้วว่าเน้นส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องบอลสกอร์ แต่ถามว่าคู่นี้ ถ้าผมมองในเรื่องของฟุตบอลเต็งนะครับซึ่งวิเคราะห์ทีไรเนี่ยมันมักจะออกสวนนะสำหรับบอลเต็งนะฟังกันชัดๆนะ <laughs> เออเออส่วนตามทัศนะเนี่ยส่วนใหญ่บอลสกอร์มันจะมาแต่บอลทัศนะเนี่ยมันมักจะตรงข้ามนะครับ คู่นี้ถ้าถามผมผมชอบเจ้าบ้านซิดนีย์ เอฟ ซี นะครับผมยังเชื่อว่าวันนี้ซิดนีย์ เอฟ ซี น่าจะมีแต้มอย่างน้อยแล้วราคากับราคาเสมอนะเออ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เอ่อมันมีราคาเต็งเนี่ยมันมีให้ลองที่หน้าปอด้วยนะสำหรับเพื่อนๆหน้าบอร์ด ถ้าอยู่ที่หน้าเสมอเนี่ยอันนี้ได้เต็มใช่ไหมลองนะ แล้วก็มีราคาที่ ลองครึ่งลูกเอ่อลองปอได้เจ็ดสามลองครึ่งลูกได้ห้าเจ็ดด้วยนะ นี่อีกสองตัวที่ หน้าบอร์ดได้เปรียบมีโอกาสทางเลือกเยอะเลยนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไม ทุกท่านก็ต้องมีประจำตัวส่วนค่ายไหนผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ผมมีหน้าที่ให้ทัศนะมีหน้าที่วิเคราะห์จากตัวเลขทั้งหลายนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เพราะงั้น ก็รบกวนเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดก็ช่วยกดหน่อยนะครับ หรือท่านที่กดแล้วนะครับแต่ไม่กดกระดิ่งสั่นแล้วก็ มาคอมเมนต์ว่าไม่ค่อยเห็นคลิปเนี่ยก็เพราะว่ากระดิ่งมันไม่สั่นไงไปคลิกให้มันเป็นกระดิ่งรูปสั่นๆนะครับเวลาผมลงคลิปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนไปยังมือถือของท่านเนาะ ประมาณนี้นะครับส่วนท่านไหนที่เห็นอกเห็นใจนะครับอยากจะช่วยเหลือในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกนะครับเพื่อรับทัศนะแล้วก็ข้อมูลต่างๆส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ วันนี้ก็น่าจะมีสองคู่แหละขอข้ามคู่บ่ายโมงไปคู่กลางคู่กลางเอาคู่หัวกับคู่ท้ายนะครับ อ่ายังไงก็ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วก็รอบเย็นค่อย เอ่อมาคุยกันในเรื่องของฟุตบอล เกาโชซีเรียอาเนาะวันนี้มีเกาโชซีเรียอานะครับก็โชคดีทุกท่านครับแล้วเจอกันรอบเย็นครับสวัสดีครับ